สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาว เป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ดวงประจำวันพุธที่ 15 กันยายน 2564 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานจะรู้สึกอึดอัด ทำงานด้วยความไม่สบายใจ เจ้านายผู้หญิงคอยจับตามองการทำงานของคุณ การเงินมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เพศหญิง ความรัก คนที่มีคนพูดคุยอยู่ เป็นช่วงที่มีเรื่องที่ให้พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง มีอารมณ์ใส่กัน ใจเย็นๆกันนะคะ คนที่มีคู่แล้วจะมีปัญหาเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เพศหญิง สุขภาพ ระวังสุขภาพด้านเลือด จะมีอาการหน้ามืดอ่อนเพลีย ระยะนี้ท่านไม่ค่อยมีโชคลาภเท่าไหร่ แนะนำว่าให้ทำการสวดมนต์ หรือทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมโชคลาภของท่าน ผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงานมีโปรเจกต์หรือโครงการเก่าที่เก็บไว้นานแล้ว มาริเริ่มต้นทำใหม่ หรือมีการเข้าร่วมโครงการที่ค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยเพราะมีมูลค่ามาก การเงินมีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามา ซึ่งเงินที่ได้นี้เป็นเงินก้อนใหญ่ เช่นเงินตกเบิก เงินจากมรดก ความรักควรมีความใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน ให้ระวังมือที่สามภาพ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน โชคลาภท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ แนะนำว่าให้สวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงานของท่านราบรื่น บรรยากาศในการทำงานมีความสุขสนุกในการทำงาน การเงิน รายได้มีเข้ามามากขึ้น ทำให้การจับจ่ายใช้สอยไม่ติดขัด ความรักสำหรับคนโสด เป็นช่วงการพูดคุยกันอย่างเพื่อน มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไป ภาพมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อพอให้รำคาญ แต่ไม่มากมายนัก โชคลาภมีโชคลาภปานกลาง แนะนำไม่ควรเสี่ยงการลงทุนเสี่ยงโชคมากนัก ผู้ที่เกิดวันพุธ การงานเจ้าชะตาพยายามหารายได้เพิ่มขึ้น หารายได้เสริมเพื่อมาจุนเจือรายครอบครัว การเงินมีการจัดสรรปันส่วนในการใช้จ่าย และมีการเก็บออมรายได้บางส่วนเพื่อใช้ในการลงทุนในการประกอบกิจการใหม่ๆ ความรักท่านวุ่นวายเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการหารายได้มากกว่าที่จะสนใจความรัก ผู้ที่มีคู่แล้วจะค่อนข้างยุ่งกับการทำงาน ไม่ค่อยสนใจกันและไม่ค่อยพูดคุยกันสักเท่าไหร่ สุขภาพมีปัญหาสุขภาพด้านปาก ควรดื่มน้ำให้มากๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ โชคลาภท่านไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่ เงินทองที่ได้มาส่วนใหญ่เกิดจากการทำงานมากกว่า ผู้ที่เกิดวันพฤหัสการงานมีการพูดคุยหรือได้รับเอกสารแจ้งเกี่ยวกับสัญญาการว่าจ้างงานของท่าน การเงินจะได้รับเงินก้อนใหญ่ ที่เกิดจากค่าชดเชยการทำงานของท่าน ดอกเบี้ยหรือค่านายหน้าตกเบิก ความรักอยู่กับตัวเองสักส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจเพศตรงข้าม สุขภาพมีความเครียดนอนไม่ค่อยหลับ ท่านควรพักผ่อนนอนหลับให้มากๆ อย่าเครียดให้มากนัก โชคลาภท่านจะได้โชคลาภมีเงินก้อนใหญ่มา แต่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความสุขในโชคลาภนี้ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงาน การทำงานของท่านไม่ค่อยราบรื่น มีปัญหาให้คอยแก้ เหนื่อย ไม่มีความสุขในการทำงาน การเงินมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัว ความรักควรหมั่นดูแลเอาใจใส่กันให้มากขึ้น คอยดูแลซึ่งกันและกัน สุขภาพ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับช่วงคอ เจ็บคอ หลอดลมอักเสบ โชคลาภมีโชคลาภบ้าง แต่โชคที่ได้นั้นเป็นทุกขลาภ ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ การงานจะได้รับความร่วมมือช่วยเหลือจากลูกน้อง ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เงินมีรายได้พิเศษขึ้นมาจากการให้บริการช่วยเหลือเจ้านายของท่าน ความรักคนที่มีคู่แล้วจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ คนโสดจะพบคนที่มีอายุน้อยกว่ามาสนใจ สุขภาพ ช่วงนี้ท่านรู้สึกเหนื่อย นอนไม่อิ่ม อยากพักผ่อน อยากนอนตลอดเวลา โชคลาภ ท่านมีโชคลาภบ้างเล็กน้อย ไม่มากเท่าไหร่ อย่าลงทุนมากนะคะ